อันนี้ก็เป็นความเลิศของพระพุทธเจ้าพระองค์บอกพระองค์เลิศที่สุดในบรรดาสัตว์สองเท้าทั้งหลายนะ และไม่ทรงอภิวาทผู้ใด พระเจ้าไม่ไหว้ใครในโลกธาตุนี้นะ ไม่ไม่มีใครที่ที่ยิ่งไปกว่าพระองค์แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นพรหมเป็นเทวดาคนไหนก็ตามนะ อืม พวกพราหมณ์ทั้งหลายก็ตัดพ้อพระเจ้าว่าได้ข่าวว่าสมณโคดมไม่ไหว้ใครเลยนะอืม บวชมาเพิ่งยังหนุ่มๆนี่นะพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ก็บวชมา แปดสิบเก้าสิบ ปีแล้วนะ ทำไมไม่เคารพนะอืม พระเจ้าก็บอกว่า <coughs> ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่าพราหมณ์ผู้มีอายุพวกนี้ไม่รู้จักเถระคือผู้แก่ที่ถูกต้องจริงนะ ใครแก่จริง หรือธรรมะที่ทำให้คนเราเป็นเถระ ภิกษุทั้งหลายคนเราแม้เป็นผู้เฒ่ามีอายุ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยปีโดยกำเนิดก็ดี แต่เขามีคำพูดไม่เหมาะแก่การพูดไม่จริงพูดไม่มีประโยชน์พูดไม่เป็นธรรมไม่เป็นวินัยกล่าววาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อิงไม่มีที่สุดไม่ประกอบด้วยประโยชน์คนผู้นั้นถึงการนับว่าเป็นเถระผู้พาลโดยแท้นะ ภิกษุทั้งหลาย คนผู้ใดแม้ยังอ่อนยังหนุ่มยังรุ่นผมยังดำประกอบด้วยวัยกำลังเจริญอยู่ในปฐมวัย แต่เขาเป็นผู้มีคำพูดเหมาะแก่การพูดจริง พูดมีประโยชน์พูดเป็นธรรมเป็นวินัย กล่าววาจามีที่ตั้งมีหลักฐานมีที่สุดประกอบด้วยประโยชน์แล้ว คนนั้นควรถึงนะ ถึงการควรนับว่าเป็นเถระผู้บัณฑิตนั่นเทียวนะ แล้วพระเจ้าก็จะมีอุปมาว่า เปรียบเหมือนแม่ไก่นะออกไข่มาแปดฟองสิบฟองสิบสองฟองก็ดี ลูกไก่ตัวใดเจาะกระเปาะฟองไข่ออกมาได้เป็นตัวแรกนะตัวนั้นควรถูก นับว่าเป็นผู้พี่ใช่ไหมพราหมณ์ก็บอกว่าใช่ นะตถาคตเนี่ยเจาะกระเปาะฟองอวิชชาได้เป็นคนแรกนะทำไมตถาคตจะไม่เป็นผู้พี่นะอ่า อันนั้นพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องเคารพ นะในตถาคตอืม เนี่ยมันก็อยู่ที่ใครเจอคำสอนที่ถูกต้องได้ก่อนกันนะ นะมีใครสงสัยจะซักถามอะไรไหมเชิญได้นะ เรื่องของศรัทธานี่ก็ ที่เล่าให้ฟังอาจจะข่าวก่อนหรือไงเนี่ยที่เจ้าสักยะเขา นะ บอกว่าถ้า เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในธรรมวินัยนี้ถ้าพระเจ้าต้องเป็นฝ่ายหนึ่งภิกษุทั้งหลายเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จะเลือกพระพุทธเจ้านะ ถ้าพระเจ้าต้องเป็นฝ่ายหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายภิกษุณีทั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกาสมณะเทพมารพรหมใดๆในโลกเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ยังจะเลือกพระพุทธเจ้า นะเขาบอกพระเจ้าว่าโปรดทรงจำหม่อมฉันว่าเป็นผู้มีความเลื่อมใสอย่างนี้นะ ความเลื่อมใสอย่างเนี้ย นะ อันเนี้ยพระเจ้าจะจัดลำดับของความเลื่อมใสเอาไว้ ในบาลีก็จะใช้คำว่าอเวจจัปปสาเทนะก็คือเลื่อมใสอย่างไม่หวั่นไหวเลย หรือว่าจะใช้คำว่าตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน ตถาคเตนะเอกันตคโตนะก็คือไปส่วนเดียว นะอภิปสันโนคือเลื่อมใสอย่างยิ่งเลื่อมใสอย่างยิ่งไปส่วนเดียวในตถาคตไม่มีคนอื่น เนี่ย ไม่มีสมณะเทพมารพรหม ใดๆในโลก ดึงศรัทธาออกจากคนแบบนี้ นะไปสู่คนอื่นได้เขาจะมั่นคงกับพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะนั้น เราต้องหันกลับมาดูชาวพุทธเราเนี่ยชาวพุทธเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับพระเจ้าหรือเปล่า ชาวพุทธเรามีตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโนไหม นะ มีแล้วเนี่ยคนคนนี้จะเริ่มปรารภความเพียร นะเมื่อปรารภความเพียรแล้วจะขยับขึ้นไปอีกพระเจ้าเรียกว่าใช้คำว่าเริ่มใช้คำว่าศรัทธาแล้ว เนี่ย จะใช้คำว่าสัทธสหินะก็คือมีคำมีความศรัทธา เมื่อปรารภความเพียรจนทั้งถึงพระอรหันต์แล้วเนี่ยจะใช้คำว่า อภิสัทธหติคือเลือกศรัทธาอย่างยิ่งนะ ดังนั้นในระดับสามระดับเนี่ยพระเจ้าก็จะมีเลื่อมใสอย่างยิ่งศรัทธาศรัทธาอย่างยิ่ง นี่ ดังนั้นถ้าเราจะใช้คำในลักษณะชี้ชัดลงไปว่าเราเนี่ยอยู่ในระดับไหน นะระดับ แค่ ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไหมแต่ยัง หวั่นไหวเล็กน้อยนะ หรือว่าไม่หวั่นไหวแล้ว หรืออยู่ในระดับที่เลื่อมใสอย่างยิ่งเลยหรือว่าอยู่ในระดับศรัทธานะหรือศรัทธาอย่างยิ่งนะ ก็สามารถใช้คำที่แยกแยะชี้ชัดอย่างนี้ได้นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลสนะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ